ความหมายของคำว่าความดับ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์กล่าวอยู่ว่าความดับความดับดังนี้อันว่าความดับความดับดังกล่าวนี้ หมายถึงความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่าไหนเล่าพระเจ้าข้า อานนท์รูปก็ดีเวทนาก็ดี สัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอาศัยกันและกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา คำอันเรากล่าวว่าความดับความดับ หมายถึงความดับแห่งรูปแห่งเวทนา แห่งสัญญาแห่งสังขารและแห่งวิญญาณดังนี้ อานนท์คำอันเรากล่าวว่าความดับความดับดังนี้ หมายถึงความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ความดับของขันธ์ห้าคือความดับของทุกข์ ภิกขุทั้งหลายความดับความเข้าไปสงบรำงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้ของรูปของเวทนาของสัญญาของสังขารและของวิญญาณใดๆ อันนั้นแหละเป็นความดับของทุกข์ อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบรำงับของสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้ของชราและมรณะแล ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูป เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในเวทนา เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในสัญญา เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในสังขาร เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในวิญญาณ ภิกขุนั้นเมื่อเป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารในวิญญาณ ย่อมรู้รอบซึ่งรูปซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูปซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูปจากเวทนา จากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิด ความแก่ความเจ็บ ความตายความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่าเขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุ ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูป จากเวทนา จากสัญญา จากสังขาร จากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่า เขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุ ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในเวทนาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อเป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูป จากเวทนา จากสัญญา จากสังขาร จากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่า เขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในเวทนาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อตามเห็นความเป็นอนัตตาในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูป จากเวทนา จากสัญญา จากสังขาร จากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่า เขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้ ความดับของอายตนะ คือความดับของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความดับ ความเข้าไปสงบระงับ และความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งตา แห่งหู แห่งจมูก แห่งลิ้น แห่งกาย แห่งใจใดๆ อันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกข์ อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบระงับ แห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งชราและมรณะแล ภิกขุทั้งหลาย ความดับ ความเข้าไปสงบระงับ และความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งรูป แห่งเสียง แห่งกลิ่น แห่งรส แห่งโผฏฐัพพะ แห่งธรรมารมณ์ใดๆ อันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกข์ อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบระงับ แห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งชราและมรณะแล